ครับพี่สวัสดีครับ โอ้ไม่ไหลหรอวะ
พร้อมนะคะ
ขอมือหน่อยก่อนนะ
5 4 3ไปค่ะ ค่ะพี่นุ๊กพี่ปายค่ะวันนี้นะร่วมที่ฉลอง22 ปีไนน์เอ็นเตอร์เทนเป็นยังไงบ้างเราโชว์ด้วย
ดีใจครับเป็นเกียรติมากๆที่ทุกๆปี
ยิ้มยิ้มยิ้ม
พวกเราได้มา ร่วมฉลองวันเกิดหรือร่วมออกเค้กให้กับนายเทนปีนี้ก็เป็นปีที่ 22 แล้วนะฮะก็ขอบคุณนายเทนที่ เอ็นดูพวกเรานะครับก็ไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิดหรืองานสำคัญอะไรอย่างเงี้ยต่อจากนี้พวกเราก็ขอแค่ให้เรียกนุ๊กปายพร้อมรับใช้เสมอครับ
ได้
คิวได้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
คิวได้อยู่เนาะ
อยู่ได้เสมอครับ
อยู่ได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้เดินมาทีมงานบอกว่าเดี๋ยวรอบหน้างานต่อๆไปมาเดี๋ยวให้ค่าตัวคนละ 450,000
ได้ไหม
เรียกว่านายเป็นบ้านอีกหลังนึงเลยได้ไหม
ได้ใช่
ใช่เป็นบ้านอีกหลังเป็นครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวที่พวกเรารักเสมอขอบคุณที่คอย อัปเดตข่าวสารเป็นในที่น่ารักกับนุ๊ก-ปายเสมอเลยขอบคุณนะคะ
เดี๋ยววันนี้แฟนคลับก็มารอกันแน่นเลยของตั้งแต่ตี 5เขามาจากสองพื้นที่
จริงเหรอ
นี่ คุณไปสัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อเช้าอ่ะ
เออจริงตั้งแต่ตีห้า
เขาไม่เชื่อ
แฟนคลับมาเราตั้งแต่ตีห้าเป็นไงบ้าง
เนี่ยตากฝนอยู่ข้างนอก
ไม่น่าละนั่งเป็นลมอยู่ข้างหน้าเวทีอยู่นะ
ตอนนี้หลับไปแล้วเพราะไม่ได้นอน
เป็นไงบ้างแฟนๆมารอเยอะเลยวันนี้เรา
มัน ผมว่ามันทุกงานแหละ FC เขาให้ความสำคัญแล้วก็เขารักน้องแบบ คอยผลักดันน้องในทุกๆงานเลยไม่ใช่เป็นแค่งานนี้งานก่อนหน้านี้หรือต่อจากเนี้ยผมคิดว่าเขาก็จะมาแบบนี้แหละคือขอบคุณจากใจจริงๆ ที่รักพวกเรา
ครับผมอบอุ่นมากๆครับ
เอออ่ะล่าสุด
เอามาคือของ อวยพร22 ปีในประเทศไหน
อะไรของคุณบอกแล้ว
ก็สุขสันต์วันครบรอบวันเกิดนะครับ 22 ปีในเอนเตอร์เทนก็ขอบคุณที่อยู่คู่กับพวกเรามาพวกเราคนไทยไม่ว่าจะเป็นนุ๊ก-ปายแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณที่สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพผลงานการบันทึกคุณภาพมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ
การลงพื้นที่
ล่าสุดไป
ลงพื้นที่
ลงช่วยน้ำ ไปหนองคายก่อน
ใช่
ใช่ครับ
ไปหนองคายคือตอนนั้นที่เราไปน้ำท่วมได้ประมาณ 2-3 วันแล้วเนื่องด้วยหนองคายมันเป็นแอ่งกระทะ สิ่งที่ท่วมอ่ะมันแปลกมากที่ท่วมในตัวเมือง
อ่า
อันนี้ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงท่วมในตัวเมืองเราก็เลยไปถามชาวบ้านมันเป็นแอ่งกระทะอยู่ตรงนั้นเราก็ไปลุยน้ำท่วมตรงกลางเมืองเลย
เออ
เราก็แปลกใจแล้วก็ส่งถุงยางชีพแล้วก็มอบของให้กับมูลนิธิเพื่อไปแจกจ่ายให้กับพี่ๆทุกคน
เราได้เห็นนะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับพื้นที่ได้รับผลกระทบเยอะขนาดไหน
คือเวลาเราเห็นไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมที่เชียงรายหรือหนองบัวที่เราไปมามันรู้สึกเศร้าแววตาของคนมันอาจจะมีรอยยิ้มอยู่แต่ในแววตาของเขาอ่ะ มันเศร้าที่มันได้รับผลกระทบมากๆขนาดนี้ครับ
เราให้กำลังใจคนในพื้นที่ยังไงบ้าง
แล้วก็บอกว่าสู้ๆเดี๋ยวเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเพราะว่าพวกเราทุกคนคนไทยชาวไทยทุกคนน่ารักมากไม่ทิ้งกันเลยใช่ครับ
ต้องการการเยียวยา
ใช่
ใช่
ไอส่วนตัวผมนะถึงแม้เราไปลงพื้นที่กับเขาเนี่ย เราไปโดยที่เราไม่มีเงินสักบาท
เออ
เขาก็จะมีกำลังใจนะเพราะว่า
ใช่
เขาได้เห็นพวกเราลงพื้นที่อย่างนั้นแล้วก็เราไปช่วยแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นจริงๆบางครั้ง เราแค่ลงแรงอะไรเงี้ยเขาก็ใจฟูแล้วอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับ
เห็นเรื่องประเด็นของพี่ก้องห้วยไร่เนาะที่เรื่องแบบเงินบริจาคอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเรารับรู้ไหมที่แบบ
ครับ
มีการแจกเงินให้ผู้ประสบภัยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
รับรู้ครับรับรู้ครับ
หลายคนมองว่าแบบ มันจะได้กันทั่วถึงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมีความคิดเห็นยังไง
การันตีเลยครับเพราะว่านุกอ่ะได้ไปกับพี่ก้องห้วยไร่รอบแรกก็คือไปภาคเหนือแล้วรอบนั้นน่าจะได้ไปประมาณ1
อ่า
ล้านหรือ2 ล้านนี่แหละ แล้ว พี่ก้องเขา เหมือนกับแบบเขาชัดเจนเลยเขาไปถึงแล้วเขาก็แบ่งสถานที่นี้พี่จะให้500,000นะอีกสถานที่หนึ่งพี่จะให้700,000นะอะไรเงี้ย
อ่า เออ
แล้วเขานั่งแจกเด็กๆเลย
เออ
นั่งแจกนั่งแจกแล้วก็ไลฟ์สดให้ทุกคนเห็นเลยว่า เราให้ทั้งหมดเลยนะ
ใช่ครับ
เราแสดงความบริสุทธิ์ใจนะอะไรเงี้ย
เรื่องเกณฑ์การให้ เขาวัดยังไงบ้าง
ตอนนั้นไม่ได้วัดอะไรมากครับเพราะว่าเราไปแค่2ที่
อ่า
เราไปไกลมากกว่านั้นไม่ได้เพราะว่าเรามีเวลาแค่วันเดียวแล้วเราก็จะต้องบินกลับแล้วอะไรเงี้ยเราจำเป็นต้องให้แค่2ที่แต่ว่า ครั้งล่าสุดที่ได้เงินบริจาคไป น่าจะ10 ล้านไหม
ประมาณ
ประมาณ10 ล้านนุ๊กก็ไม่ได้ไปด้วยรอบนั้นอ่ะใช่ใช่ครับ
แต่ก็ยืนยันทุกบาททุกสตางค์ถึงประชาชนแน่นอน
ทุกบาททุกสตางค์ครับ ทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับ
ใช่ครับผม
มัน ไม่รู้ว่าเราจะเก็บไว้ทำไมอ่ะใช่ไหมเพราะว่าคือ
ว่า
พ่อแม่พี่น้องเราเพื่อนของเราอ่ะเขาเกิดวิกฤตน้ำท่วม เราได้มา10 ล้านอย่างเงี้ยอันนี้นุกมองในมุมพี่ก้องนะ
อ่า
เราจะเก็บไว้ทำไมอ่ะอะไรเงี้ยถึงเราเก็บไว้มันก็เป็นเงินที่
อ่าใช่
มันก็ไม่ได้ของเราแล้วมันก็ไม่ได้ดีสำหรับตัวเราด้วยอะไรเงี้ย
ใครเอาไปมันก็ไม่สบายใจอยู่แล้วครับ
ใช่ครับรับรองว่าไม่ได้เก็บไว้แน่นอน
เรามีน้อยใจบ้างไหมแบบตั้งใจไปช่วยแล้วแต่ก็มีแบบว่าอะไรแบบนี้อะไรแบบนี้
โดนโยงอะไรอย่างเงี้ยไปอีก
ไม่มีครับไม่มีครับมันร้อยพ่อพันแม่ ทุกคนมีสิทธิ์คิด ใช่ครับ อย่างถ้านุกไม่ใช่นักร้องไม่ใช่ นักแสดงไม่ใช่ดาราอย่างเงี้ยบางครั้งนุกก็อาจจะคิดเหมือนพวกเขาก็ได้เพราะว่านุกเห็นแค่ในสื่อใช่ครับ แต่แค่เราอยากจะบอกว่าเราช่วยแบบเต็มร้อยจริงๆเราไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูดแค่นั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปคิดมาก
หลังจากนี้มีโปรเจกต์
หลังจากนี้จะไปอีกไหมคะจะไปด้วยกันไหมคะ
มีแผนไปลงพื้นที่อีกไหม
ตอนนี้ก็มีแผนครับแต่ อยู่ในสถานการณ์ที่เฝ้าระวังอยู่เพราะว่าตอนนี้ขอนแก่นก็เหมือนจะวิกฤตเหมือนกันขอนแก่น
อ่า
ใช่
คือจังหวัดที่เราทั้งสองคนอยู่ใช่ในใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นแถวจังหวัดเลยมันก็ได้รับผลกระทบหมดทั้งหมดแล้วรอดูอีกทีว่าเราจะไปที่ไหนกัน
เรามีได้ถามคนที่นั่นไหมคะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงแล้ว บ้านเราอ่ะบ้านเรา
บ้านเราตอนนี้บึงหนองโคตร ตอนนี้ปิ่มๆแล้วครับปิ่มๆแล้วเพราะฝนตกไม่หยุดเลยใช่ครับ
ที่บ้านเขาต้องเฝ้าระวังยังไงบ้างแบบยกของขึ้นรอเตรียมหรือเปล่าหรือว่ายังไง
น่าจะมีตอนนี้เขาพยายามสูบน้ำจากคลองบึงหนองโคตรไปอีกที่หนึ่งแล้วก็เฝ้าระวังเลยหาที่กั้นน้ำมาใช่ครับ
บ้านพี่นุ๊กล่ะท่วมยัง
ก็อยู่ใกล้ๆกันครับ ใกล้ๆกันครับถ้าท่วมก็คือไปด้วยกันนะครับ ก็ปิ่ม
แต่ก็เตรียมรับมือไว้แล้วเนาะ
ใช่
ครับแต่มันก็อยู่ไกลอยู่ไอ้ที่ว่าพี่ปายบอกว่าปิ่มๆก็อยู่ไกลกับพวกเรา พอสมควรอยู่
งานมียกเลิกไหมคะงานที่แบบ
แถวพื้นที่
จังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ที่โดนโซนนั้นบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเราโซนไหน
ไม่ใช่ไม่มียกเลิกนะฮะไม่มีรับ
ให้เป็นกำลังใจให้แบบพี่น้องที่ประสบภัยหน่อย
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่กำลังประสบภัยตอนนี้ทั่วประเทศเลยในทุกสถานที่ที่กำลังโดนน้ำท่วมอยู่นะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับถ้า ในวันไหนที่นุกมีโอกาสได้นุกกับปายได้ลงพื้นที่ให้กับทุกคนครับเราสัญญาว่าเราจะไปลงพื้นที่อย่างน้อยเราอาจจะช่วยทุกคนไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่เราช่วยได้เลยคือ เราจะไปทำให้ทุกคนเขาเรียกว่าใจฟูมากขึ้นทำให้ทุกคนหายเครียดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในรอยยิ้มนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนหัวใจเข้มแข็งแล้วก็ผ่านทุกวิกฤตไปได้ด้วยกันไม่ต้องกลัวว่าทุกคนจะยืนอยู่แค่คนเดียว ยังมีพวกเราไม่ใช่แค่นุ๊ก-ปายมีพี่น้องชาวไทยยังอยู่ข้างๆทุกคนเสมอครับขอบคุณครับ
ล่าสุดจะออกเพลงคู่แล้วนะจ๊ะ
ครับ
ใช่จ้ะ
ปูยังไงดีครับเอง
เฮ้ยโปรโมทได้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้
มันเป็นโปรเจกต์พิเศษครับผม
ไม่ใช่พิเศษ
ใช่
เอาไปพูดเลยเพราะผมพูดไปแล้ว
เป็นโปรเจกต์พิเศษจากค่ายใหญ่ที่ มีผลงานเพลงมาให้นุ๊ก-ปายด้วยฟังครับ
X กับค่ายใหญ่
ซึ่งบอกไม่ได้ใช่ไหมว่าค่ายใหญ่
ยังขออุ้มไว้ก่อน
ทางอโศกหรือว่าทางเกษตรนวมินทร์ครับ
ให้
นี่นะฮะ
เป็นเล่มไหนดี
ให้ลองเสี่ยงดวงดูเองมันมีไม่กี่ค่ายหรอกค่ายใหญ่ใช่ไหมล่ะ
ที่ไม่ตอบเพราะว่าเกษตรนวมินทร์เหลือส่งมันไม่รู้เรื่องนะครับใช่
คือตอนนี้กำลังคิดอยู่ด้วย
มันมีสองอันนี่แหละ ไม่ อะไรนะ
กับโปรเจกต์นี้ไปถึงไหนแล้ว
เสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยครับอยู่ที่ว่าทางผู้ใหญ่เขาจะ
ใช่
ปล่อยตอนไหนแค่นั้นเอง
แล้วเราได้เห็นผลงานออกมาเป็นผลงานแล้วเป็นไงบ้าง
เห็นผลงานปุ๊บทุกคนต้องตกตะลึงแน่นอนครับกับผลงานชิ้นโบแดงของเราจากไม่ปล่อยเพลงคู่ประมาณ 2-3 ปีแล้วครับ แน่นอนทุกคนต้องว้าวว้าวว้าว
เป็นแนวแบบไหน spoil ได้ไหม
เป็นแนว R&B ครับ
ไปแล้ว
อ๋อเล่นยากเลยเหรอเล่นยากเลยเหรอทางถนัดเนาะ
มันรู้จักหรือเปล่าไอ้มีเป็นยังไงครับ
รู้จัก
เป็นยังไงครับ
กับแนวเพลงที่เราร้องกันแหละ R&B
มันต้องเต้น ซิปเปอร์สักหน่อย
จริงๆผมก็ไม่รู้หรอก
เอา ซิมเพิลด้วยลองให้เราร้องก่อนเนี่ย
จริง
มันจะได้ฟัง ภายในเดือนนี้เลยไหมหรือว่าเดือนหน้าหรือยังไง
อันนี้การันตีไม่ได้ครับแต่ว่า ภายในปีนี้แน่นอน ไม่เร็วๆนี่แหละเร็วๆนี่แหละอยู่ที่ผู้ใหญ่เขาจะปล่อยตอนไหน
ใช่ แต่
feedback แฟนๆนะแฟนๆก็ดูตื่นเต้น
แบบว่าใช่
ใช่มีครับ
เขาเฝ้ารอดูนะแฟนๆ
มันนานมากพี่
ใช่
ใช่เพราะว่า2 ปี3
มัน 2-3 ปีอะเราไม่ได้ปล่อยเพลงคู่มาแล้ววันนี้เราดันมาทำเพลงคู่แล้วก็เหมือนกับแบบ เฮ้ยไม่อยากพูดเยอะป่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เขาจะหลุดเหรอเลย
มันจะหลุด
มีอะไรวะ
เพลงเต้นได้ครับ
เพลงเต้นได้
แล้วมันต้องเต้นคู่กันไหม
อ๋อผมรู้แล้ว ไม่มีเต้นครับในเพลงครับ
แต่
แต่ว่ามีเป็นวิ่งไล่กันเหมือนหนังอินเดียครับ
โอ้จริงเหรอ
พี่ก็ไปวิ่งเข้าไป
มีเรื่องไหนจริงบ้างเนี่ย
เอ้ยแต่นี่จริง
จริง
จริงเหรอ
จริง
ใช่
คือวิ่งไล่กันนั่นเอง
เป็นหนังอินเดีย
วิ่งไล่มันจะมีช็อตนึงใหญ่ๆที่วิ่งไล่กันเหมือนหนังอินเดีย
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องวิ่งไล่กัน
คอยดู ผู้กำกับเขาบอกเฮ้ยน้องเอางี้แล้วกัน เคยดูหนังอินเดียไหมเออวิ่งไล่กันเหมือนหนังอินเดียเลยแล้วก็วิ่งอยู่งั้นแหละ คอยดู
เออ
มันไม่ขำกันหรอตอนวิ่งอ่ะ
ใช่
ก็ขำอยู่นะพี่ แต่เหนื่อยมากกว่า
ปายคะเหมือนมีเพจดังอ่ะมันไปโพสต์ว่ามีเหมือนแบบเราจะได้งานพรีเซนเตอร์งานนึง ของเพื่อนไฮโซคนนึงแล้วคราวนี้ถูก cancel เขาไม่เอาเราเพราะว่าแฟนคลับอ่ะเยอะ
แต่ตามจริงในความคิดของปายมันน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันทั้งสองฝ่ายเหมือนกันเพราะว่าปายก็คุยกันกับทั้งสองฝ่ายว่า ไม่มีข่าวออกแบบนี้ออกมาได้ยังไงแต่เขาก็บอกว่ายืนยันว่าไม่มีมันแล้วมันก็ไม่เกิดขึ้นจริงด้วยแล้วแฟนคลับ ไปถึงเปลว่าแฟนคลับของเราน่ารักเสมออาจจะไม่ ข้างนอกอาจจะไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ข้างในเรารักกันมากๆก็เลยแบบว่า ไม่อยากให้ใครดูถูกความรักที่เรามอบให้กันใช่ครับ
จริงๆปายไปคุยกับทางพี่น้ำหวานเขาว่ายังไงบ้างอ่ะ
ก็คือ ถามเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงหรือว่า มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ตามจริงคือเราไม่ได้มีพรีเซนเตอร์หลายตัวที่เราจะต้องรับอยู่แล้วมันมีแค่ประมาณ2ตัวที่เรารับมาใช่ครับผมมันก็เป็นน่าจะเป็นข่าวเท็จ fake news ครับ
เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางนี้ใช่ไหม
ไม่มีครับก็ยังติดต่อกันเรื่อยๆ
น่าจะเข้าใจผิด
ใช่
โลกออนไลน์
ปายก็ยืนยันว่าแฟนคลับปายก็น่ารักเสมอต้นเสมอ
ใช่น่ารัก
โอเคอ่ะให้ฝากรอติดตามเพลงใหม่เราหน่อย
ก่อนจะเพลงคู่ขอฝากเพลงเดี่ยวก่อนได้ไหมครับ
มา
ขอฝากผลงานเพลง
เพลงเดียวปล่อยวันไหน
น่าจะเป็นประมาณต้นเดือนตุลาคมนี้ครับผม
เพลงเดียวจะปล่อยก่อนเพลงเดียวของไปจะปล่อยก่อนเพลงคู่เร็วๆนี้
ใช่ครับผม
ได้รับชมแน่นอนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ไม่ใช่ครับอันนั้นผลงานเพลงนุ๊กธนดลครับ
เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่เฮ้ย
เพลงใหม่เป็นยังไง
เพลงใหม่เป็นผลงานเพลงที่มีชื่อว่า Farewell ที่แปลว่าการจากลาแต่ Farewell ที่นี้ก็คือเป็นการแอบรักใครสักคนแต่ไม่กล้าบอกเขามันก็เลยได้เก็บไว้แค่กับเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความสัมพันธ์แบบเพื่อนที่อยากรักเพื่อนครับ
คุณเนาะคุณเนาะ
เนี่ย
ปล่อยไปแล้วนี่เขาปล่อยลง TikTok ไปแล้วท่อนนึงนะ
ใช่
พี่ลองเอาไปตัดมาใส่ดูแล้วก็พี่ลองคลิกเข้าไปดูด้วยว่าใครติด top หนึ่งในมันผมติด top เป็นเพียงเขาแต่ผม top ครับ ผมอยากจะบอกว่าผมอ่ะของจริง
top อะไร top แป๊บเดียว
ผม
ยอดไลค์น้อยกว่าผมครับ ใช่
ลงก็เหรอ ผมของจริง
หมดแล้ว
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย อินเสิร์ตก่อนนะ
ไอเซอร์ภาพก่อน
ของจริง
โอเค